สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ ROV วันนี้ก็จะมาเล่นโจ๊กเกอร์นะครับ ดูความแรงของโจ๊กเกอร์นี่มันสุดๆไปเลยครับในซีซั่นนี้นะครับ ดูครับดูครับ แรงจริงๆครับ เอาโจ๊กเกอร์มาฟาร์มด้วยนะครับ สามารถแก้ทางนาคอสได้นะครับ โจ๊กเกอร์เอามาฟาร์มนะครับ ดูครับโซโล่นาคอสเนี่ยครับได้สบายๆเลยนะครับ นี่ครับเป็นไงครับ แหมวิลล่าเหรอใช้ skill ไปแล้วนี่ว่าเอาดิเอาดิเอาดิ เอา buff ก่อนเอา buff ก่อนเอา buff ก่อน เอ๊ะใครมานะนาคอสมาเหรอ เอาดิเอาดิเอาดิ มาช็อตนี้ครับแวนครับแวนแวนครับแวนวิลล่าก็ตายโอ้โห โอเมก้าเจ้าเก่านายเดิมอีกครับ มาครับเอาโอเมก้ามาอีกแล้วเอาอีกแล้วเหรอมาทำไม แวนจ๋ามาใกล้ๆพี่หน่อยจ้าแวนจ๋ามานี่เลยนะจ้ามานี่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 อ้าวไม่ได้ฆ่าตายก่อน โอเมก้าเจ้าเก่าอีกแล้วโอเมก้าเจ้าเก่าอีกแล้ว เอาเลยดีกว่าจบเลยดีกว่าไม่ประมาทนะครับขอบคุณมากนะครับที่รับชมจนจบขอบคุณครับ